สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ RoV นะผมจะมาทำคอนเทนต์จัดอันดับนะครับและมีหัวข้อที่ชื่อว่าอันดับหญิงสาวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักซึ่งอันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาจากเนื้อเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในเกม RoV ของ character ต่างๆเนี่ยฮะซึ่งความรักเนี่ยผมขอนิยามก่อนไม่ใช่แค่ความรักหนุ่มสาวเท่านั้นนะความรักทุกรูปแบบนะฮะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยประเด็นดราม่าแน่นอนครับทำทุกอย่างเพื่อความรักไปเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 6 เอมิลี่ ซึ่งจากเนื้อเรื่องของเอมิลี่เนี่ยเราก็ได้รู้อยู่แล้วนะว่าเธอเนี่ยเป็นสมาชิกขององค์กร Shadow Hand ที่หนีออกมาแต่สาเหตุจริงๆที่เธอเข้าร่วมกับองค์กรนี้ก็เพราะว่าเธอต้องการตามหาน้องสาวอันเป็นที่รักของเธอซึ่งตอนนั้นเธอก็ยังเด็กและเธอก็คิดว่าถ้าหากเธอเข้าร่วมองค์กรนี้จะสามารถทำให้เธอหาน้องสาวได้เร็วขึ้นแต่สรุปแล้วว่า10 ปีผ่านไปเธอก็ไม่ได้หาน้องสาวเจอนะเธอกลับกลายเป็นเครื่องจักรสังหารคนเก่งขององค์กรนี้ซึ่งในการทดสอบครั้งสุดท้ายนะเอมิลี่ก็ตัดสินใจหนีออกจากองค์กรนี้ไปซึ่งคิดดูนะยอมทุ่มเททุกอย่างเป็นเวลา10 ปีฆ่าฟันคนอื่นเพื่อเข้าองค์กรนี้หวังว่าจะเจอน้องสาวอันเป็นที่รักอันนี้นะทำให้ผมเนี่ยจัดอันดับเธอนะเป็นอันดับ 6 ในหญิงสาวที่ทำทุกอย่างเพื่อความรักซึ่งการอยู่ในองค์กรนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฆ่าฟันกันทุกวันและสิ่งที่เอมิลี่ต้องเจอเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งไม่ดีทำให้เธอเนี่ยต้องคอยระแวงอยู่ตลอดเวลาโอ้โหถ้าไม่รักน้องจริงทำไม่ได้เนี่ยฮะต่อมาอันดับที่ 5 คีรา สาวน้อย assassin ครึ่งเอลฟ์คนนี้นะครับถ้าใครได้ดูทั้งเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริมของเธอเนี่ยฟาดงวงฟาดงาโมโหทุกสิ่งอย่างจากเนื้อเรื่องเสริมเพราะเธออยากเจอแม่ที่ตายไปครับเพราะความรักที่คีร่ามีให้กับแม่ทำให้เธอเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับแม่หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักที่เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลอเรียนเนี่ยปล่อยให้เธอไปเดินเล่นที่แม่น้ำเพราะเธอเนี่ยเคยมีความทรงจำที่ดีกับคุณแม่ที่แม่น้ำแล้วในเนื้อเรื่องเสริมนะที่คีร่ายอมไปจับคนมาถึง21 คนเพราะว่านักเวทมนต์ดำที่ชื่ออานาเบลเนี่ยหลอกเธอว่าถ้าเอาคนมา21 คนเอามาทำบูชายันแม่เธอจะกลับมาสุดท้ายเห็นไหมพออานาเบลมาเฉลยว่าเธอโกหกเนี่ยคีร่าสติแตกฆ่าทุกคนตายไปหมดเลยนี่ฮะมันมีประโยคหนึ่งที่โคเฮนนะได้บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็แค่อยากจะคุยกับแม่แค่ 2-3 คำเท่านั้นเองคือคำนี้มันสะเทือนใจผมมากเลยนะถึงการกระทำของคีร่าจะน่ากลัวแต่ทำทุกอย่างก็เพื่ออยากเจอแม่แล้วตัดกลับมาที่เนื้อเรื่องหลักนะครับสุดท้ายเซฟิร่าไปเจอใช่ไหมครับแล้วคีร่าก็คิดว่าเซฟิร่าเป็นแม่อีกแล้วพอไปที่คาราโนเธอเกลียดอีชาเพราะอะไรเพราะอีชาไปแย่งความรักจากเซฟิร่าจากเธอไปอีกยอมทำทุกอย่างฆ่าคนก็ได้นะเพื่อได้เจอแม่นะทำให้ผมยกให้น้องหนูคีร่าคนนี้เป็นอันดับที่ 5สำหรับหญิงสาวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักต่อไปอันดับที่ 4 เตียวเซียน สาวสวยสามก๊กคนนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับซึ่งจากประวัติของเตียวเซียนเนี่ยเธอเป็นหญิงงามที่นายพลที่ชื่อว่าตงโจหรือตังโต๊ะนะครับได้เอาเธอไปคล้ายๆเอาไปเป็นนางสนมนะเตียวเซียนก็ได้เรียนเวทมนต์ที่นั่นจนสำเร็จวิชาเวทน้ำแข็งแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยลิโป้ก็ได้มาต่อสู้กับตังโต๊ะหรือตงโจนะครับแล้วก็ฆ่าเขาตายซึ่งในวินาทีนั้นเนี่ยเตียวเซียนนะก็ใช้เวททำให้ลิโป้เนี่ยสงบความอารมณ์ร้อนในจิตใจได้หลังจากนั้นสองคนนี้ก็ไปอยู่ด้วยกันเลยจ้ะแต่ลิโป้นะผู้เป็นบุตรชายของมังกรเนี่ยคือมังกรเนี่ยมาเห็นตอนหลังแล้วนะว่าไอลิโป้แกติดเมียใช่ไหมติดเมียแน่โมโหจะมาถล่มบ้านสุดท้ายก็เกิดการต่อสู้ระหว่างมังกรกับลิโป้นะครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยถ้าไม่มีพลังเวทน้ำแข็งของเตียวเซียนเนี่ยรับรองว่าลิโป้ไม่สามารถชนะมังกรที่เป็นพ่อบุญธรรมของตัวเองได้แน่นอนเนี่ยฮะซึ่งหลังจากชนะมังกรมาได้ลิโป้ก็บอกเลยว่าต่อไปนี้เราทั้งสองคนจะมีชื่อเสียงในแผ่นดินนี้เป็นผู้ชนะมังกรใดๆนะครับหลังจากลิโป้พูดอย่างนั้นใช่ไหมเตียวเซียนก็พูดกลับมาว่าชื่อของข้าเนี่ยไม่ต้องมีใครรู้ก็ได้ขอแค่ท่านไม่ลืมข้าก็พอคือประโยคนี้เนี่ยผมขนลุกเลยนะคือแบบมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเลยนะว่าซึ่งจริงๆอ่ะความรักอ่ะเราแค่ต้องการคนคนเดียวที่รักเราจริงๆแค่นั้นก็พอไม่จำเป็นต้องมากมายนะซึ่งความรักนี้ผมเห็นแล้วว่าเตี่ยวเซียนเนี่ยมอบให้ลิโป้อย่างหมดหัวใจนะด้วย keyword นี้คือแบบเธอไม่ได้หวังเลยว่าให้คนอื่นต้องมาจดจำเธอต้องมาสนใจเธอนะขอแค่ลิโป้ไม่ลืมเธอก็พอแล้วโอ้โหซึ่ง quote นี้ของเตี่ยวเซียนเนี่ยสุดจัดแล้วก็จับใจจริงๆเลยนะครับซึ่งบอกเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักใน ROV เนี่ยถ้าไม่พูดถึงคู่นี้ก็ไม่ใช่ ROV นะฮะต่อมาอันดับที่3เวเรสซึ่งจากประวัติของเวเรสเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเวเรสเนี่ยเป็นคนของ Shadow Hand ซึ่งมีคิวเลนนะเป็นอาจารย์ซึ่งเวเรสเนี่ยรู้สึกเทิดทูนและรักคิวเลนมากเพราะคิวเลนเนี่ยเป็นทั้งอาจารย์และเป็นผู้ที่ดูแลเธอเนี่ยฮะแต่ว่าอาจารย์คิวเลนเนี่ยทำไมชอบชมแต่เอมิลี่ซึ่งหลังจากเอมิลี่นับได้ทรยศองค์กรและหนีออกไปเนี่ยหลังจากนั้นนะคิวเลนก็ต้องแบบรับภาระหนักมากเลยในการแบบตอบคำถามจากเบื้องบนแล้วก็แบบโดนสังคมกดดันนะฮะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้เวเรสเกลียดเอมิลี่เข้าไส้เลยนะซึ่งเหตุผลที่ผมจัดให้เธออยู่ในอันดับที่3เพราะเนื้อเรื่องหลังจากนั้นครับเวเรสเนี่ยต้องการนำพลังมาเพื่อมาช่วยคิวเลนและทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอยากแค่ให้อาจารย์เนี่ยเห็นว่าตัวเองเก่งขึ้นบ้างเธอจึงยอมไปทำพันธสัญญากับวีราครับราชินีแห่งความมืดเพื่อแลกกับพลังที่เพิ่มขึ้นนั้นซึ่งข้อเสนอของเวเรสเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่ยอมทำขนาดนี้เพื่ออาจารย์คิวเลนเพื่อนคิดดูเอาเองนะยอมแลกแม้แต่ชีวิตเพราะการไปดีลกับวีล่าไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนถ้าตุกติกคือตายนะฮะแต่เวเรสยอมหลายๆอันดับที่ผมทำมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าความรักอ่ะมันเป็นสิ่งสวยงามนะแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับต่อมาอันดับที่2วีรา ซึ่งแน่นอนครับอดีตราชินีผู้เกรียงไกรของอบิสตอนที่วอร์คาร์ดไม่อยู่นะคู่รักของมาหลอกคนนี้ ซึ่งภายนอกเราอาจจะมองว่าวีร่าเนี่ยเป็นคนแบบเก่งฉลาดอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าจากเนื้อเรื่องเสริมของเธอเนี่ยทำให้เรารู้เบื้องลึกของเธอนะจริงๆวีร่าเป็นครึ่งเทพที่อ่อนแอที่ถูกทั้งวิหารแห่งแสงนะตราหน้าว่าเป็นคนนอกรีตใช้ชีวิตอย่างลำบากและถูกกลั่นแกล้งมากมายนะฮะแต่เธอเนี่ยโชคดีที่มีมันสมองที่ฉลาดอยู่หนึ่งอย่างนะซึ่งหลังจากที่วอร์คาร์นะครับรวบรวมคนเข้าไปที่อบิสวีร่าก็ตอบรับอย่างทันทีนะซึ่งจากข้อมูลก่อนๆที่ผมเคยบอกนะว่าการเข้าอบิสเนี่ยต้องมีการถ่ายเลือดอบิสใช่ไหมครับซึ่งวีร่าที่เป็นครึ่งเทพที่ร่างกายอ่อนแอและไม่สมบูรณ์เนี่ยพอได้รับการถ่ายเลือดเกือบตายฮะซึ่งตอนนั้นน่ะคนดูแลก็คิดแล้วนะวีร่าเนี่ยหลังจากการถ่ายเลือดอยู่ได้ไม่เกินเดือนนะคนฉลาดแบบวีร่าเกลียดที่ตัวเองแบบทำอะไรไม่ได้นะดังนั้นเธอคือวิ่งไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายแบบร้องไห้อะไรมากมายเพราะแบบคิดว่าตัวเองไร้ประโยชน์นะซึ่งจริงๆแล้ววีร่าเนี่ยก็แค่อยากจะต่อสู้ร่วมกับมาหลอกเป็นประโยชน์ให้แก่ล็อกไฮนะครับเพราะเธอเนี่ยโดนฝั่งวิหารเนี่ยไม่ต้องการมาแล้วเธอไม่อยากเป็นที่ไม่ต้องการที่นี่นะครับโชคยังเข้าข้างวีร่านะที่แมนยาร่านะบรรพบุรุษแห่งความมืดคนแรกเนี่ยได้มอบพลังให้กับวีร่าทำให้วีร่าเนี่ยกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีรูปร่างที่งดงามซึ่งเห็นไหมถ้าหากวีร่าเนี่ยไม่วิ่งไปที่สถานที่นั้นณวันนั้นไม่ยอมแลกทุกสิ่งอย่างณวันนั้นเธอก็ไม่ได้รับพลังนี้มานะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาและเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะได้เห็นว่าวีร่าเนี่ยเป็นมันสมองสำคัญของอาบิสทุกอย่างนะครับถ้าไม่มีเธอคนเนี่ยอาบิสไม่เกรียงไกรขนาดนี้ซึ่งถ้าเธอไม่เสี่ยงไม่ทุ่มทั้งแรงกายไม่ทุ่มทุกอย่างเนี่ยความสำเร็จนี้ไม่มีทางได้มานะฮะด้วยความทุ่มเทเพื่อความรักทุกอย่างของวีร่านะผมเลยจัดให้เธออยู่อันดับ2ซึ่งความรักของวีร่าเนี่ยไม่ใช่แค่ต่อมาหลอกเท่านั้นนะต่ออาณาจักรล็อกไฮด้วยซึ่งความรักนี้อาจจะเกิดมาจากความเกลียดฝั่งวิหารก็เป็นได้นะฮะและสุดท้ายอันดับที่1มาจ้า ถ้าหากจะจัดอันดับหญิงสาวที่ทำทุกอย่างเพื่อความรักเนี่ยมาจ้าต้องติดแน่นอนนะเพราะเธอเนี่ยเคยเป็นอดีตผู้นำของวิหารแห่งแสงแต่เนื่องด้วยคนรักของเธอนะวอร์คาร์นะกลับฝักใฝ่ฝ่ายมืดซึ่งหลังจากที่วอร์คาร์เนี่ยฆ่าอาจารย์เบรนได้ซึ่งตอนนั้นน่ะจากในเนื้อเรื่องทุกคนจะรู้นะว่ามาจ้าไม่เกี่ยวเลยนะฮะแต่ด้วยความเป็นคนรักของวอร์คาร์ทำให้อิลูเมียเนี่ยสั่งขังมาจ้าทำให้มาจ้าเนี่ยต้องอยู่ในคุกนั้นนะเป็นพันปีอย่างทุกข์ทรมานจนในที่สุดนะครับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดที่วอร์คาร์ได้ปลูกไว้ในตัวเธอเนี่ยก็ได้ขึ้นมาแล้วมาจ้านะก็ได้ไปอยู่ฝั่งมืดและจากสงครามความมืดครั้งแรกเนี่ยที่วอร์คาร์เนี่ยไปโดนธนูของเทวนาจนตายนะตอนนั้นมาจ้าไม่อยู่นะมาจ้าไปฝึก Ghost Walk อยู่นะครับเมื่อเธอรู้ว่าคนรักของเธอตายด้วยสองเทวนาเนี่ยเธอก็เกลียดชังอยากจะฆ่าราชินีเอลให้ตายคามือให้ได้ซึ่งเธอนะก็สั่งทัพของเธอเนี่ยโจมตีอาฟาต้าอย่างไม่คิดชีวิตเลยนะในตอนนั้นมาจ้าที่หัวใจแหลกสลายนะครับตอนนี้ก็เหมือนใช้ชีวิตด้วยความแค้นนะเพราะอยากจะฆ่าราชินีเอลฟ์นั่นเองนะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะโอกาสนั้นก็มาถึงนะเพราะหลังจากที่เธอได้เจอกับไฮยาเตะ พลังของมังกรดำในตัวของไฮยาเตะเนี่ยได้ปลุกเศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ในตัวมาจ้าให้ตื่นขึ้น มาจ้าจึงไม่รอช้าครับวางแผนทุกอย่างเพื่อให้คนรักของเธอเนี่ยคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งนี่แหละเป็นต้นเรื่องของการคืนชีพของราชาทั้งหมดยาวๆนั่นเลยนะครับซึ่งวีราอาจจะเป็นคนคิดแผนให้ทำได้จริง แต่คนที่อยากจะให้วอลคาร์ดคืนชีพให้มากที่สุดก็คือมาจ้าคนนี้เนี่ยฮะซึ่งคิดดูนะจากพิธีคืนชีพเนี่ยจริง ๆ แล้วมาจ้าเนี่ยตัวจริง ๆ ต้องไปอยู่ที่หุบเขาแม่น้ำเพื่อทำให้วอลคาร์ดเนี่ยคืนชีพขึ้นมาได้ แต่เธอนะกลับแยกวิญญาณส่วนหนึ่งนะมานำทัพหนอนเพื่อจะต่อสู้กับเทวนาสเพื่อแก้แค้นให้กับคนรักของเธอ ซึ่งมาจ้าทำอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าความรักที่มีต่อวอลคาร์ดเพราะเทวนัสไปฆ่าคนรักเขาตายไงทำทุกอย่างเพื่อความรักนะคือแบบจริงๆมาจ้าถ้าหากแบบรักตัวเองกว่านี้นะไม่ต้องมาตรงนี้หรอกไปอยู่ตรงพิธีก็จบปล่อยให้ลูกน้องฆ่าฆ่าฆ่าแต่เธอมาด้วยตัวเองนะซึ่งด้วยความรักที่มีต่อวอลคาร์ดความอยากแก้แค้นนะการต่อสู้กับเทวานัสเนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้แต่มาจ้าต่อสู้ไม่คิดชีวิตเลยนะตอนนั้นถ้าหากเธอพลาดเธอก็ตายได้นะคนรักของเธอจะคืนชีพขึ้นมาแล้ว เธอต้องทำทุกอย่าง และนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ผมจัดให้มาจ้านะเป็นอันดับหนึ่งของหญิงสาวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก เห็นไหมครับว่าความรักเนี่ยนอกจากเป็นสิ่งสวยงามแล้ว มันยังสามารถแปลงเป็นพลังที่แข็งแกร่งนะที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับทำทุกอย่างได้เพื่อให้ได้ความรักนั้นมา อาจจะดูน่ากลัวนะแต่มันเป็นจริงครับในเนื้อเรื่องของ RoV นะโอ้โหเข้มข้นไหมน้องๆ บอกแล้วนะว่าคอนเทนต์ที่พี่ทำเนี่ยพี่พยายามหาข้อมูลทุกอย่างมาเพื่อสกัดให้มันเข้มข้นและแบบมุมมองที่มันแปลกไปมุมมองที่ยังไม่มีใครเคยมองมุมนี้ให้ดูกันนะฮะก็หวังว่าจะสนุกกันนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์หลังที่แน่ๆ Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ